สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก นะครับของทริปที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นการขับรถจากกรุงเทพนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดน่านนะครับคุณผู้ชมครับผม ช่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นช่วงที่ผมเดินทางออกจากแยกดงประโดกมานะครับกำลังจะมุ่งหน้าไป ผ่านแถวอำเภอวัดโบสถ์นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สมัยก่อนยังเป็นถนนสองเลนอยู่เลยนะเอ่อด่านข้างหน้านี่เพิ่งจะทำกันได้ไม่นานมานี้เองนะครับ เอ่อผลกระทบจากการสร้างด่านก็อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับดูฮะติดกันยาวเลยทีเดียวนะ วันที่ผมเดินทางขึ้นมาเนี่ยเป็น เป็นช่วงก่อนวันหยุดยาวหรือเปล่าเออน่าจะประมาณนะผมจำวันไม่ได้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าด่านเล็กๆแค่นี้เนี่ยจะทำให้รถติดกันได้มากขนาดนี้นะครับ เอ่อคือมันเป็นถนนสองเลนมานะคุณผู้ชมแล้วก็พอมาถึงด่านตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาจะบีบเหลือเลนเดียวนะครับพอบีบเหลือเลนเดียวก็อย่างที่เห็นนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ ก็น่าจะติดยาวมาประมาณ กิโลกว่าๆสองกิโลได้นะครับคุณผู้ชมครับคือที่แรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายให้เห็นนะฮะว่าด่านให้รถติดขนาดไหนนะกะว่าจะถ่ายให้เห็นว่ารถสมบัติทัวร์เขาจอดกันตรงไหนเท่านั้นเองนะครับก็เวลาที่ใครที่นั่งรถ ขนส่งนะครับจากน่านมากรุงเทพกรุงเทพน่านเนี่ยก็จะมาจอดกันตรงนี้นะครับ เอ่อแล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นสายเชียงรายก็จะมาจอดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้บขสเขาไปจอดตรงไหนแล้วนะคุณผู้ชมนะบขสไม่แน่จอดไม่แน่ใจจอดตรงไหนอาจจะจอดฝั่งตรงข้ามก็ได้แต่ว่าวันนี้ผมผ่านกลับมาจากน่านนะครับ ก็เห็นลางๆไปนะ โอ้ตอนนั้นเคยมาจอดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่อเชิดชัยก็ไม่ได้จอดที่นี่นะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไปจอดที่ไหนนะครับเชิดชัยผมไม่แน่ใจปัจจุบันเขาใช้เส้นไหนเดินทางนะครับที่เป็นสายน่านกรุงเทพนะแต่ว่าสมัยก่อนนู้นที่เคยนั่งก็จะเป็น เอ่อเส้นตากฟ้าเนี่ยแหละครับเส้นที่ผมพามานี่แหละนะครับที่เชิดชัยเขาใช้กันนะครับ แต่ถ้าเป็นสมบัติก็จะวิ่งใช้เอ่อเส้น เส้นวิ่งตรงเข้าไปที่เอ่อนครสวรรค์นู่นเลยนะคุณผู้ชมนะ แต่ละแต่แต่ละบริษัทก็ใช้เส้นทางที่แตกต่างกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจแล้วนะว่าข้อมูลปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ยังใช้ขนส่งสาธารณะอยู่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ให้ความรู้กับ ท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะต้องใช้รถบขสบ้างนะครับหรือว่า มีความจำเป็นน่ะเนาะนะครับยังไงก็ให้ข้อมูลกันสักหน่อยนะครับ หลังจากข้ามสะพานมานะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าใครอยากจะมีของทานเล่นบนรถนะครับ ก็ จะมีลูกตาลนะครับขายอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมท่านถ่ายไว้นิดเดียวนะฮะ ลืมมึ้งฮะไม่ทันมึ้งนะครับก็คือมีร้านขาย ลูกตาลนะครับซึ่งขายกันแบบนี้หลายปีแล้วนะฮะ ก็น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีนะที่ผมจำได้นะครับ ตอนเด็กๆก็เห็นขายอย่างนี้ละนะฮะแสดงว่าเขาต้องขายมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับ เอ่อก็ช่วยอุดหนุนชาวบ้านเขาสักหน่อยแล้วกันนะฮะรสชาติก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมเองเลือกไม่เป็นนะคุณผู้ชมใครเลือกเป็นก็บอกกันหน่อยนะว่าต้องเลือกแบบไหนนะครับแต่ละท่านก็ชอบทานไม่เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนยาวๆนะครับ ทางตรงยาวแล้วนะ เอ่อ ถ้าหากใครมากลางคืนนะครับ ก็แนะนำระวังกันสักหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะหลับในกันได้นะครับ แล้วก็ทางเลนซ้ายอาจจะมีบางช่วงที่ขรุขระอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรา เอ่อ รู้สึกอันตรายเท่าไหร่นะ ผมเองก็ไม่ได้หลบมากนะครับ แค่อาจจะคล่อมเลนนิดนึง คล่อมที่ว่านี่คือไม่ได้เอาล้อลงไปในร่องของล้อรถใหญ่ที่มันเป็นร่องๆตรงนั้นนะฮะ แต่ก็ แต่ก็ยังใช้เลนซ้ายอยู่นะครับ มันไม่ได้หนัก มันไม่ได้หนัก เอ่อ ไม่ได้เป็นมากเหมือนกับตอนที่เราอยู่ช่วง เอ่อ บนถนนตากฟ้านะครับ ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะ แต่ก็โยกเยกอยู่พอสมควรนะครับ ผมเองมาคนเดียวเนาะ แล้วก็ลดน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะ เยอะประมาณสักหกร้อยเนี่ย น่าจะประมาณนั้นได้นะวันนี้ใส่ของหลังรถมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้รถนิ่มอยู่พอสมควรนะ อย่างพี่คนนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะจี้ตูดแกนะครับ พอดีว่าผมยกคันเร่งแล้วล่ะ แล้วก็ปล่อยรถไหลมาเนาะ แต่ว่าพอดีมีรถมาทางขวามือนะครับ ก็เลยปล่อยให้เขาแซงไปก่อนนะครับ เวลาผมแซงเสร็จผมก็จะลงทางซ้ายเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ ผมเองยัง เอ่อ ยังเป็นคนเดิมนะ ยังขับรถนิสัยเหมือนเดิมๆ ก็คือว่าเวลาแซงเสร็จก็จะเข้าซ้ายนะครับ ผมจะไม่ค่อยแช่ขวาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าถ้าเราแช่ขวาเนี่ยนะครับ บางครั้งเราก็ต้องมองกระจกหลัง นะครับ เช็คว่ามีรถตามมาหรือเปล่า แล้วก็คอยหลบให้เขานะครับ แต่ผมเองผมก็จะแบบนี้แหละนะครับ พอแซงเสร็จก็วิ่งทางซ้ายครับ ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะ ช่วงนี้ผมล็อกความเร็วอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยห้าประมาณนี้นะครับ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ ตั้งไว้ที่ เก้าสิบห้า บ้างนะครับ เอ่อ ตัวผมเองเนี่ยจะใช้ความเร็วสูงๆ ช่วงที่ผมอยู่บนเขานะ อย่างเขาขาดนะครับ เขาครึ่ง เขาพรึงอย่างเงี้ย อ่ะนะ ผมจะใช้ความเร็วเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เหมือนได้ยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะ คุณผู้ชมนะ ทางตรงผมจะไม่ค่อยวัดกับใครเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวความเร็วนะฮะ กลัวที่จับความเร็วนะ ใครผ่านช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องจับความเร็วกันสักหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ บางทีอาจจะมีจดหมายจากพี่หนวดนะ ส่งไปที่บ้านกันได้นะครับ หลังจากที่ออกจากแยกดงประโดกมาประมาณ หกสิบ หกสิบ นิดๆนะฮะ หกสิบ กิโลเมตรนิดๆนะครับ ก็จะมาถึงแยกหนองกวางนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปที่อำเภอพิชัยนะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปที่ชาติการน้ำปาดนะครับ จะไปโผล่แยกบ้านแพะนะฮะ ที่ผมทำคลิปสั้นๆไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนโน้นนะครับ นะก็จะเป็นทางเลี่ยงที่ผมบอกว่าถ้ามีโอกาสก็ลองแวะๆกันมาดูนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะไปออกนู่นนะนครทองนครไทยใครจะไปขึ้นแพก็แนะนำให้เลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะครับจะใกล้ไปอีกเยอะพอสมควรนะครับ ของผมยังตรงต่อไปนะครับตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขาขาดนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเขาเล็กๆนะฮะเป็นเขาที่ พอให้ผมได้ยืดเส้นยืดสายขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบทางตรงเท่าไหร่นะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะผมชอบทางเขาทางโค้งๆหน่อยนะครับมีช่วงนึงที่ผมไปทำงานทางใต้นะคุณผู้ชม โอ้โหความรู้สึกแบบ หมดอะไรตายอยากมากนะเพราะว่าเวลาขับรถลงใต้เนาะอย่างที่ทราบกัน ทางตรงยาวๆนะฮะไม่มีเขามีดอยนะ โอ้โหเป็นอะไรที่ ทำให้เงียบเหงาอยู่พอสมควรนะฮะคือ อย่างที่เขาว่ากันนะฮะนะครับกว่าจะพ้นประจวบนะฮะตื่นมาไม่รู้กี่ ถ้านั่งหลับอะนะเออ หลับไม่รู้กี่ตื่นฮะก็ยังไม่พ้นประจวบสักทีนะคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่เราเป็นคนขับอะแล้วขับรถคนเดียวอะคุณผู้ชมโอ้โห อย่างผมขับรถไปชุมพรผมขับหกชั่วโมงอะ บางทีขับแปดชั่วโมงนะคุณผู้ชม เป็นเป็นคนที่ขับรถไม่ไวเนาะอย่างว่านะฮะแต่ใครขับไวๆก็ถึงไวหน่อยใช่ไหม แต่มันเพลียฮะนะครับใช้ความเร็วที่เหมาะสมดีกว่าเนาะแล้วก็ทางใต้ก็รถบรรทุกเยอะนะครับรถบรรทุกเยอะแล้วก็เลนซ้ายก็ไม่ค่อยจะดีกันด้วยนะครับ เออใครเดินทางไปที่ไหนก็ระมัดระวังกันสักหน่อยนะครับ หลังจากลงจากเขาขาดไม่นานนะครับ ก็จะมาถึง เอ่อ แยกน้ำอ่างนะครับ แยกน้ำอ่าง แยกน้ำอ่างเนี่ยถ้าหากว่าเราเลี้ยวขวาไปนะครับ ก็จะไปที่แยกบ้านแพะเหมือนกันนะคุณผู้ชม แยกบ้านแพะไปที่อำเภอทองแสนขันได้นะครับ ไปที่ เอ่อ น้ำปาดได้นะครับ ไปน้ำปาดได้ ชาติการก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอำเภอตรอนนะครับ ตรงไปก็เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เอ่อเริ่มเพลียนะครับอยากจะล้างหน้าล้างตาอาบน้ำนะครับก็จะมีปั๊ม เอ่อเอสโซอยู่ทางซ้ายมือนะครับออกจากแยกน้ำอ่างมาประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะจอดแวะอาบน้ำล้างหน้าล้างตากันได้นะครับแล้วก็มีอาหาร ไว้บริการเหมือนกันนะผมเองก็ใช้บริการอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าทริปนี้ด้วยความที่มากลางวันก็เลยไม่ได้ใช้บริการนะครับ เอ่อหากใครมาตอนกลางคืนน่าจะจอดนอนก็สามารถที่จะจอดนอนได้นะครับที่ปั๊มเอสโซที่ผมกล่าวถึงนะครับ เอ่อในคลิปนี้รู้สึกผมจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็จับง่ายๆครับประมาณแปดกิโลเมตรจากแยกน้ำอ่างนะครับอยู่ทางซ้ายมือครับ เพิ่งจะพูดไปหยกๆนะครับว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคุณผู้ชมเนี่ยครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับปั๊มนี้นะ สามารถที่จะจอดไปล้างหน้าล้างตาได้นะครับอาบน้ำได้นะครับจอดนอนพักได้นะครับ อ่าก็ฝากเติมน้ำมันเขาด้วยนะฮะอุดหนุนเขาสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะตรงมาอีกสักแป๊บๆนะครับก็จะใกล้เข้าถึงตัวเมือง ของอุตรดิตถ์กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเองก็น่าจะลาไปช่วงช่วงนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อกันที่ อี พี ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเดินทางออกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมุ่งหน้าไปที่อำเภอเด่นชัยนะครับ ไปบริเวณแยกแม่จั๊วนู่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับฝากคอมเมนต์กันด้วยนะแสดงความเห็นกันได้นะครับมีแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับตามสบายเลยนะฮะ อาจจะมีคำใดในเล่าที่กล่าวล่วงเกินไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิดยังไม่หมดไปนะครับ เป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วด้วยนะครับขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ